โอ้ my god
เอาแล้วไงเนาะ เอาแล้วไง เอาดิเอาดิ เอาดิแป๊บกับโพเอาดิ
แป๊บกับโผแป๊บกับโผ อันไหนแรงกว่าอันไหนแรงกว่า สวัสดีครับวันนี้เราจะทำคอมโบแป๊บกันนะ บรอ
ดูใกล้ๆเลยดูแป๊บใกล้ๆเลย
นี่ มันน่าเอาไปตบคนซะจริงๆ
เอาประตูถูกปิด
ดูกัน
โอ้โหกำลังชุลมุน
อะไรเนี่ย
กำลังชุลมุนเลยน้องเอ้ย
มันออกมาเลย ตบตับตุบตับตุบตับตุบตับ ตุบตับตุบตับตุบตับตุบเบ้
คอมโบแป๊บ
จัมโบแบบไปเนี่ย อู้โดนด้วย โอ้ my god
เอาแล้วไงเนาะ เอาแล้วไง เอาดิเอาดิ เอาดิแป๊บกับโพเอาดิ
แป๊บกับโผแป๊บกับโผ อันไหนแรงกว่าอันไหนแรงกว่า
เป็นไงอะ คอมโบแป๊บดูหน้าตายทีนี้ขอชัดๆอีกทีแบบ สว่างสว่างอะภาพสว่างสว่าง เออหันหน้ามาดู นี่
ไปเลย
จะมีใครเคยทำคอมโบแป๊บไหม
ไม่มีใครยกเว้นน้อง น้องเป็นคนแรกที่ทำคอมโบแป๊บได้ แต่ประเด็นก็คือแป๊บมันได้แค่ทางตรงอ่ะมันทางขึ้นไม่ได้อ่ะ เนี่ยนะเขาเสีย What
นั่นไง งานงอก ไม่โดน
Oh my god ไม่โดน มันไม่โดน
มันคงงงอะ
คงงงว่าอะไร
คงงงว่าไอ้แอนเนี้ยมัน
เล่นได้ยัง
คือ อาวุธชิ้นใหม่หรือเปล่า
มัน คือว่าชิ้นใหม่
ไม่โดน
ว่าชิ้นใหม่ที่จอยคิดไม่ได้อ่ะ โอ้โห นี่เลย
แล้วก็ตีใกล้ใกล้
โอ้ชิ้นใหม่
แข็งตื่นเหรอ
มันแข็งไม่ตื่น
ระวัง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 
เอาเลย เอาเลยแข็งเลยแข็งได้น้องกลัว
เอาดิเอาดิ
โอ้ What easy
คอมโบแป๊บ มันใกล้ไปเปล่า แม่
ไม่มีใครเคยทำได้
นี่ เอ้ย เอ้ย ลุ้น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 
แป๊บมันใกล้อ่ะ
skill นี่คือแบบ อ๋อ อ๋อ
มันใช้มันสูงไม่แม่นอ่ะ
มันมืดมัน มืดมัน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 มืด
ใช้มันสูงไม่แม่นไม่ดี
เอาแล้วจังหวะนี้แล้ว
โอ้ my god มันคงเป็นคอมโบหมัดอะ ไม่งั้นมันอาจจะมีโอกาสตายได้
ไอ้นุ่ม ก็รู้ว่าแป๊บมันไม่แรงฮะ
แป๊บมันไม่ได้แรงหรอก เกาด้วย โอ้ย
ไอ้นี่คือแป๊บเหรอ
เมื่อกี้คือแป๊บอะ
รู้ว่ามือไอ้รู้ว่าหมัด
แป๊บแป๊บกับหมัด
ดูแล้วแป๊บไม่ออก
โบ
เฮ้ย
นี่อะนี่อะนี่แป๊บอะโอ้โหนี่แป๊บ นี่แป๊บ นี่แป๊บอะคิดดูนี่แป๊บอะ มันจะสู้แป๊บได้ไหม
<coughs> โชว์แป๊บดิ
แป๊บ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  ดีอะไร ไม่กินหนีสิ่งนี้ใช่ไหม หนีสิ่งนี้ใช่ไหม มา จะลองสู้กับแป๊บดูไหมเจ๊ โอ้โห
งานงอก
โอ้ยปวดสิ เจ็บตาเหลือเกินแสบอะ ไม่อยากเล่นผลแสงอะเห็นแล้วอะเห็นแล้วอยากเล่นเลย ตบมือเนี่ย เราอาจจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำคอมโบแป๊บได้
น้ำแข็งมันจะมาแช่น้อง
แปะ แป๊บไม่เหมาะอะ ตอนอยู่บนอากาศอะ มันยังมีอยู่ skill หนึ่งอะ ตุบ อ๋อ
อ๋อ มันเบานะ
ได้ ลงมาที่พื้นมา
ไปไหนแล้ว
ใครเอมาไม่มี โอ้โห หายไปจากโลกนี้
มันยากเย็นจริงๆเลย ไม่มี
หนีสิ่งไหน
หนี
คิดดู
เทพเจ้าแป๊บ
มันหนีอะไร คิดดูมันหนีอะไร หนีอะไรอะหนีอะไรหนีอะไร หนีแป๊บอะมันหนีแป๊บอะคิดดู หนีแป๊บ แป๊บมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะ ก็เป็นแผลเนี่ย เอ้ยเบื่อ ขนาดยังใช้ยากอีก เมื่อนี้
อะไรของเขาเนี่ยเอาทุกตัวนะวะ
มันไม่รู้ซะแล้วว่าน้องสู้กับ GM แล้วก็ดาบอะไร ตุกไม่เนื้อแป๊บนึง นี่แป๊บนะ แป๊บมันเป็นแค่แป๊บ มันเป็นแค่แป๊บเอง ใครใช้ โกคูมันอะ ขโมยติดขโมยติด
โอ้ย
แรงอ่ะ
เต็ม
คอมโบแป๊บแรง
โอ้โห
โอ้โห ใกล้เกิน ดูเฉยดูเฉย ดูเฉย
โอ้ย skill นี้มันช้านะ
มันหนีแหละ
ก็ใช่สิกว่าจะชาร์จ นี่แน่นอน
ขี้กลัว วิ่งก็วิ่งไปดิ จะป้อนทำไม
โบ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  แล้วเมื่อกี้ <coughs> ไพลอตนี่ไม่ได้แล้ว เพราะมันคงเบาอ่ะ เบาไปใส่ดาบไปเลย เอาอะไรมาไพลอตเหรอ ไพลอตมันเบา มันก็วิ่งหนีอยู่ดีอ่ะมันจะหนี
มันบอกว่าน้อง มันบอกว่าไม่จริงน้องใช้แป๊บ เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แป๊บโยสแบด ดูดิมันจะสู้ปะ ไม่น่าสู้
กลัวแป๊บไปเลยอ่ะ
โพ กับโพไหม อ้าวนี่ คำช่องด้วยเห็นน้องหน้ามันคันตา
อ๋ออ๋อ
คนกาวิตีละเขาหัวเนี่ยนะ
แรงนะ
มันก็จริงนะ เอาผลนี้มันมีตัวที่ใช้ผลมันมีตัวที่ใช้ผลนี้อยู่พวกสอง
อ๋อ มันจะล้าไอ้น้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็ง
หนีแล้วมันหนีแล้ว
ตัวเดิมอ่ะ ตัวเดิมอ่ะ
เขาจะมาล้าน้องแต่มันหนี เก็บของต่อหน้าน้องด้วยมันเป็นไป นี่มันจะมีใครมาเก็บของน้องไม่ได้
แทงตูดไปดิ โอ้
น้ำแข็งฟ้า
โดนดูสิ
รถไปดิ ตอนแรกมัน2.8อยู่
มันเปลี่ยนไปแล้วจากแป๊บอะ พอยังป่ะ4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวไปนอนได้ละ
ใบ